ถ้าพูดถึงตัวกรรไกรตัดหญ้าที่ดีแล้วอย่างแรกเลยก็คือตัวใบมีดนะครับต้องคมนะ แล้วก็ตัวโลหะตรงนี้ต้องมีคุณภาพสูงด้วยและอย่างต่อมาคือในส่วนของด้ามจับนั่นเองต้องเป็นด้ามจับที่เราโอเคกับมันจับแล้วรู้สึกว่าทำงานได้ง่ายทำงานได้สะดวกจับถนัดมือและก็อย่างสุดท้ายเลยก็คือในเรื่องของน้ำหนักนั่นเองน้ำหนักต้องไม่หนักเกินไปนะซึ่งอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับแต่ละคนนะครับว่าอยากได้ประมาณไหนนะซึ่งปกติแล้วยิ่งเบามันก็ยิ่งดีใช่ไหมนี่ก็คือเหตุผลหลักๆที่เรามักจะใช้ในการเลือกกรรไกรตัดหญ้ากันนั่นเองนะครับตัวที่อยู่ในมือผมตอนนี้ก็จะเป็นของ Dokan นะซึ่งตัว Dokan ตรงนี้ก็จะเป็นแบรนด์จากญี่ปุ่นซึ่งแบรนด์นี้เขาก่อตั้งมาตั้งแต่เมื่อ 1966 แล้วนะครับปัจจุบันก็ 2024 เนาะ ก็ประมาณ 58 ปีได้แล้วนะก่อตั้งอยู่ที่เมืองมิกินะครับซึ่งก็เป็นบริษัทที่ผลิตและก็จำหน่ายพวกกรรไกรทุกชนิดเลยที่ดังหรือว่าที่นิยมหลักๆก็จะมีเป็นพวกกรรไกรตัดพุ่มนะกรรไกรตัดหญ้าและก็เป็นพวกกรรไกรตัดกระดาษนั่นเองซึ่งก็ถือว่าเป็นอีกแบรนด์นึงที่ผลิตพวกกรรไกรตัดหญ้าคุณภาพสูงจากญี่ปุ่นนั่นเองและตัวนี้ก็ยังเป็นสายการผลิตที่เป็น Made in Japan ด้วยนะซึ่งถ้าพูดถึงตัว Made in Japan อย่างแรกเลยที่เราจะได้นะครับถ้าเป็นพวกกรรไกรหรือว่าของมีคมอย่างเงี้ยญี่ปุ่นเขาขึ้นชื่อในเรื่องของดาบซามูไรอยู่แล้วใช่ไหมแน่นอนว่าความคมคือเป็นเรื่องหลักที่เขาต้องคิดนะครับเพราะว่าเป็นเรื่องของหน้าตาและเอกลักษณ์ของประเทศเขาอยู่แล้วใช่ไหมซึ่งเนี่ยแหละครับแบรนด์ Dokan ที่คุณจะได้คือในเรื่องของความคมนั่นเองในวันนี้ผมก็มีมาให้ชมกันนะของ Dokan นะเป็นกรรไกรตัดหญ้าและก็เล็มพุ่ม มาดูกันที่ตัวแรกนะครับก็คือตัวกรรไกรตัดหญ้าโดยเฉพาะนะตัวนี้เป็นรุ่น 0121 นะครับก็จะมาในขนาดที่ไม่ได้ใหญ่นะเป็นขนาดที่เล็กๆแบบนี้เลยซึ่งให้ดูตัวใบมีดก็จะเป็นแบบฟันเรียบๆแบบนี้นะแต่ว่าคมมากครับเดี๋ยวผมจะตัดกันให้ดูนะคือพวกกระดาษนี่จะเป็นกระดาษทิชชู่นะครับตัดชึบเดียวขาดโอ้นี่คือความคมที่คุณจะได้จากตัว Dokan นะลองใช้แล้วแบบคมจริงๆฮะขาดได้ง่ายมากๆนะแล้วก็ดูตรงใบมีดนะครับถ้าสังเกตนะเขาก็จะมีการปั๊มตาของแบรนด์ของเขาเลยก็จะมีเป็นการปั๊มลงไปนะฮะก็จะมีคำว่า Dokan กับ Made in Japan เลยนะครับซึ่งตัวด้ามเองก็จะเป็นด้ามไม้นะตัวด้ามไม้นะครับเขาออกแบบมาได้แบบไม่ใช่แบบว่าด้ามแบบด้ามกลมตรงๆอ่ะซึ่งถ้าดูสังเกตดีๆนะครับตัวด้ามของเขามันจะมีลักษณะที่ตรงปลายตรงนี้ครับมันจะใหญ่แล้วก็ค่อยๆเล็กลงมาตรงด้ามจับแบบนี้ฮะซึ่งเวลาจับแล้วผมก็รู้สึกว่า มันจับได้ถนัดมือเนาะเพราะอาจจะเป็นเพราะด้วยมีรูปร่างและก็สัดส่วนของร่างกายที่แบบเหมือนเราอ่ะเหมือนคนไทยอะครับซึ่งการออกแบบหรือว่าการจับขนาดของพวกวัสดุอะไรมันก็จะแบบไม่ได้ใหญ่ไม่ได้ห่างกันนะครับอย่างตัวเนี้ยด้ามจับค่อนข้างที่จะ มันเล็กดีนะผมจับแล้วรู้สึกว่า สบายมือเลย ส่วนในเรื่องของน้ำหนักตัวนี้ค่อนข้างจะเบาเลยนะครับ แล้วก็ตัวหมุดย้ำที่ตัวด้ามเข้ากับตัวใบมีดนะก็จะใส่เป็นปลอกเหล็กเหมือนกับนี้มาให้เลยนะ แล้วก็ซึ่งนี่คือตัวแรกนะคือสำหรับตัดหญ้าโดยเฉพาะเลยนะครับ องศาการใช้งานก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้มันก็จะแบบโค้งๆแหงนๆหน่อย ซึ่งเป็นรูปทรงที่ยอดนิยมเลย ก็สามารถใช้ได้เฉพาะตัดหญ้านะ ส่วนตัวต่อมาก็จะเป็นตัวด้ามดำนะ ซึ่งตัวนี้สำหรับตัดหญ้าเหมือนกันนะ แต่ว่ามีข้อพิเศษนะครับ ถ้าสังเกตตัวนี้จะมีฟันที่เขาทำเป็นร่องตัว V นะครับ หรือว่าเป็นฟันแบบนี้ ซึ่งมันจะช่วยในการกันลื่นนะครับ เวลาเราตัดพวกหญ้ากอใหญ่ขึ้นมา หรือว่ามีกิ่งไม้เล็กๆหญ้าต้นเล็กๆ ซึ่งมันจะไม่ลื่น และก็ที่สำคัญเลยคือตัวนี้มันจะมีมาพร้อมกับตัวสปริงด้วยนะครับ ซึ่งก็ช่วยในตอนเราตัดได้ดีนะครับ เวลาตัดมันก็จะช่วยประหยัดแรงไปได้อีกนะ ตัวสปริงมันก็จะดันออกใช่ไหมเราก็มีหน้าที่แค่กดกดกดอย่างนี้อย่างเดียวนะครับ ซึ่งก็ค่อนข้างจะ รู้สึกสบายกว่าแบบเมื่อกี้อยู่นิดนึงนะ แต่ในเรื่องของตัวระบบสปริงผมคิดว่าแล้วแต่คนนะบางคนก็ชอบหรือบางคนก็อาจจะไม่ชอบแบบมีสปริงก็ได้ ตัวปลอกนะครับที่ย้ำเข้ากับตัวด้ามไม้ก็จะอารมณ์เหมือนกับตัวเมื่อกี้เลยนะ ก็จะเป็นปลอกเหล็กสวมเข้ามาแล้วก็มีหมุดให้2ตัวทั้ง2ด้านแบบนี้ ส่วนตัวด้ามจับก็รูปทรงคล้ายๆกันครับ ก็จะเป็นด้ามจับที่เป็นไม้นะ แต่ว่าตัวนี้จะทำเป็นสีดำออกมาเลยนะครับ ส่วนองศาการใช้งานก็จะเป็นลักษณะแบบนี้มันก็จะเป็นแบบโค้งแรงกว่าเมื่อกี้หน่อยนะครับ ก็คือมันจะเป็นทำแบบโค้งเพื่อที่จะลาบไปกับพื้นแบบนี้เลย เราก็สามารถใช้ตัดหญ้าได้ เป็นตัวตัดหญ้าที่ค่อนข้างจะดีมากๆเลยนะผมรู้สึกว่าโอเคเลย ในส่วนของน้ำหนักไม่ได้หนักนะสำหรับผมผมว่ามันเบามากนะครับ ตัวขนาดความยาวหรือว่าตัวความหนาของใบมีดจะรู้สึกว่าจะใหญ่จะหนากว่าตัวเมื่อกี้อยู่นิดนึงนะครับ ส่วนตัวต่อมานะด้ามสีชมพูแบบนี้เลยนะ ตัวนี้เป็นรุ่น 0127 จุดพิเศษเลย ตัวเหล็กของเขาจะเป็นสีเงินและก็คือมันจะเป็นเหล็กสแตนเลสนะครับ แน่นอนว่าไม่เกิดสนิมนั่นเองนะ ซึ่งเดี๋ยวผมให้ดูตัวฟัน ตัวฟันจะเป็นแบบฟันเรียบนะ แบบนี้จะไม่มีตัวกันลื่นนะครับ มาพร้อมกับตัวสปริงเหมือนกันนะ แล้วก็มีตัวล็อกสปริงให้แบบนี้ด้วยนะครับแล้วก็ตรงใบมีดก็จะมีการปั๊มตัวแบรนด์แล้วก็ Made in Japan เข้าไปเลยให้มันดูหรูอะดูพรีเมียมนะสำหรับตัวเนี้ยซึ่งในการย้ำของเขาก็จะเป็นแบบสวมปลอกเหมือนกันนะแล้วก็มีหมุดให้2ตัวนะครับด้ามจับเป็นด้ามไม้ลักษณะเดียวกันเลยแต่ทำเป็นสีชมพูนะผมรู้สึกว่ามันจะดูดีดูหรูดูแพงดีนะสำหรับตัวสีชมพูตรงนี้ซึ่งในส่วนของน้ำหนักผมว่าเบานะ เบามากนะครับตัวนี้ก็เป็นกรรไกรสำหรับตัดหญ้าเหมือนกันนะใครที่เน้นตัดหญ้าเล็มหญ้าเองนะครับตัดพุ่ม อาจจะไม่แนะนำสำหรับงานตัดพุ่มนะตัวนี้นะครับสำหรับใครที่เน้นตัดพุ่มหรือตัดพวกกิ่งไม้ที่มีขนาดใหญ่หน่อยแล้วกันก็จะเป็นตัวนี้เลยก็จะเป็น 0102 ซึ่งตัวนี้ ให้สังเกตนะครับใบเขาก็จะมีการทำลื่นออกมานะเป็นร่อง V นะครับซึ่งก็จะอยู่แค่ข้างเดียวก็คือแน่นอนว่าเวลาเราตัดพวกกิ่งไม้อะไรอย่างเงี้ย มันจะไม่ลื่นนะครับถ้ามันไม่มีตัวนี้มันจะลื่นใช่ไหมเวลาเจอกิ่งแข็งๆหน่อยเวลาเราตัดมันก็จะลื่นหลุดออกมันจะตัดไม่ขาดนะครับ แต่เนี้ยพอมันมีร่องวีก็จะสามารถช่วยเราตัดได้ง่ายมากขึ้นนั่นเองแล้วก็จะมีการปั๊มตาแบรนด์นะครับแล้วก็ Made in Japan ตรงที่ใบมีดแบบนี้เลยส่วนตัวด้ามนะครับก็จะมีความยาวเพิ่มมาจากตัวที่ใช้ตัดหญ้าก่อนหน้านี้นะแล้วก็ตรงปลายด้ามนะครับหรือว่าตรงที่ด้ามจับเขาก็จะมีการสวมปลอกยางมาให้ด้วยนะครับซึ่งปลอกยางเนี่ยเป็นผิวแบบ ลักษณะเหมือนผิวเปลือกส้มครับประมาณนั้นเลยนะครับจะไม่ได้นุ่มมากแต่ว่าช่วยกันลื่นได้ดีเลยจับได้ค่อนข้างจะถนัดมือเลยนะไม่ได้ใหญ่ไม่ได้เล็กไปนะครับในส่วนของด้ามจับส่วนในการย้ำหมุดนะก็จะมีการสวมปลอกเหล็กที่ดูแล้ว ค่อนข้างจะหนานะแล้วก็มีการย้ำหมุดให้2ตัวแบบนี้เลยสำหรับใครที่เน้นพวกตัดกิ่งไม้ซึ่งตัวนี้เด่นนะครับด้วยความยาวออกแรงตัดได้เยอะแล้วก็มีตัวกันลื่น ตัวนี้แนะนำเลยมาดูกันที่ตัวต่อมานั่นก็คือตัว 005 ตัวนี้มันเป็นกรรไกรสำหรับตัดแต่งกิ่งพุ่มไม้หรือว่าตัดแต่งกิ่งผลไม้นั่นเองซึ่งตัวเนี้ยจับดูแล้วแบบรู้สึกถึงความหรูความขลังยังไงไม่รู้นะด้วยสีของตัวด้ามจับที่มันเป็นสีลักษณะเป็นไม้โอ๊กแบบนี้ซึ่งตัวด้ามเขาค่อนข้างจะให้มายาวเลยก็เหมาะสำหรับตัดพวกกิ่งไม้พุ่มไม้ที่มีขนาดความสูงที่ค่อนข้างสูงนะครับเราก็สามารถยืดไปตัดได้นะอันนี้ข้อดีมากๆนะครับและก็ตัวด้ามจับผมค่อนข้างที่จะชอบเลยนะเพราะว่ามันมีความยาวใช่ไหมแต่ว่ามันยาวแบบไม่ใช่เป็นท่อนกลมๆเรียบๆอ่ะคือมันจะมีการ slope ลงมาแล้วค่อยมาเล็กตรงกลางเนี้ยคือเวลาเราจับมันก็รู้สึกว่าเอ้ยมันถนัดมือดีนะส่วนการเข้าหมุดตัวด้ามจับก็จะมีปลอกสวมหัวแบบนี้แล้วก็มีการใส่หมุดข้างละ2ตัวซึ่งในส่วนของน้ำหนักก็ไม่ได้ต่างกับตัว ที่มีขนาดความยาวใกล้เคียงกันนะก็พอๆกันนะครับ ซึ่งถ้าสังเกตตัวใบมีดเขาจะมีการทำแบบโค้งเว้าแบบเนี้ยมาให้นะครับก็คือมันจะช่วยในการตัดแต่งกิ่งได้ดีนั่นเองเวลาตัดแล้วมันง่ายนะมันรู้สึกว่าแบบมันไม่ลื่นมันไม่หลุดไปไหนเวลาเราตัดก็คือมันจะขาดได้ง่ายๆแบบนี้เลยนะครับนี่คือข้อดีของรุ่นนี้นะตรงใบมีดนะครับก็จะมีการปั๊มตาว่า Made in Japan ให้แบบนี้เรียบร้อยเลยก็เหมาะสำหรับใครที่เน้นตัดแต่งกิ่งผลไม้ตัดแต่งกิ่งพุ่มไม้หรือเน้นตัดกิ่งไม้เป็นหลักอ่ะเอาอย่างนี้ดีกว่าตัวนี้น่าจะเหมาะมากนะครับมาดูกันอีกตัวหนึ่งก็คือตัวนี้เลยนะเป็นรุ่น 0101 นะครับตัวนี้เป็นรุ่นสำหรับสาย hardcore อย่างนี้ดีกว่าเพราะว่ามันออกแบบมาเพื่อสำหรับใครที่เน้นตัดงานที่แบบกิ่งใหญ่ๆหน่อยนะครับหรือว่ากอหญ้าต้นใหญ่ๆหน่อยตัวนี้ตอบโจทย์เพราะว่ามันออกแบบมาสำหรับใช้งานหนักเลย อย่างแรกเลยก็คือให้สังเกตตัวใบมีดตัวใบมีดครับก็จะเป็นแบบฟันเรียบๆแบบนี้ปกติเลย แต่ว่าตัวความหนาของใบมีดจะมีความหนาขึ้นมาเป็นพิเศษนะน้ำหนักก็ค่อนข้างจะเพิ่มขึ้นมาด้วยนะครับเพื่อรองรับในการใช้งานหนักนะ แล้วก็ตัวปอกนะครับถ้าสังเกตปอกก็จะเป็นแบบปอกเหล็กแบบนี้สวมเข้ามาอย่างนี้เลย ซึ่งตัวด้ามเองก็ให้มาขนาดที่ความยาวก็เพื่อที่จะเพิ่มในแรงตัดแรงงัดนะครับเพื่อที่จะเพิ่มแรงบีบของเราได้ดีนั่นเองสำหรับใครที่เน้นใช้งานหนักนะครับตัดพวกกิ่งใหญ่หน่อย แต่ว่าสามารถตัดพวกกิ่งไม้ที่มีขนาดเส้นผ่านศูนย์กลางไม่เกิน15 มิลนะจัดได้เลยนะครับตัวสุดท้ายในวันนี้นั่นก็คือตัวนี้เลย ซึ่งค่อนข้างจะชอบเป็นพิเศษนะครับเป็นรุ่น 0130 รูปทรงก็แปลกๆกับเพื่อนเลยนะครับ ซึ่งตัวนี้มันเป็นกรรไกรตัดหญ้านะที่เราสามารถตัดได้โดยที่ไม่ต้องก้มไม่ต้องเมื่อยนะครับ ก็คือไม่ปวดหลังนั่นเองแน่นอนครับ เราสามารถยืนแล้วก็ตัดแบบนี้ได้เลยนะ ซึ่งมันสะดวกมากนะครับ ใครที่ไม่อยากใช้พวกเครื่องตัดหญ้าแบบนี้ดีกว่าใช้ตัวนี้อาจจะเสียเวลาหน่อยแต่ว่าเหมือนได้ออกกำลังกายไปด้วยครับ คือมันสามารถแบบยืนตัดหญ้าไปได้เรื่อยๆอ่ะ หรือว่าเราอาจจะเล็มหญ้าที่แบบเราใช้เครื่องตัดหญ้าไปแล้วตัดไม่หมดอย่างเงี้ยคือใช้ตัวนี้เล็มไปได้นะครับสำหรับตัวใบมีดเองก็ให้มาเป็นสแตนเลสนะครับซึ่งไม่เป็นสนิมแน่นอนและอีกอย่างตัวนี้เขาให้มาเป็นฟันเป็นแบบร่องตัว V ด้วยก็คือเป็นตัวกันลื่นมาให้ด้วยนะครับซึ่ง ค่อนข้างจะครบนะสำหรับตัวนี้ใครที่อยากได้แบบยืนตัดอะผมรู้สึกว่าตัวนี้ค่อนข้างจะเจ๋งเลยนะครับมันดูหรูและก็สวยดีนะครับ ซึ่งตัวด้ามจับเองก็จะเป็นอลูมิเนียมซึ่งน้ำหนักไม่ได้หนักนะครับเบามากบอกอย่างนี้เลยคือสามารถยืนตัดได้สบายๆอ่ะไม่ได้หนักอะไรเลยก็ถือว่าเจ๋งเลยสำหรับใครที่อยากได้ตัวยืนตัดนะครับตัวนี้ก็เหมาะมากนะ และทั้งหมดนี้ก็เป็นกรรไกรตัดหญ้าจากแบรนด์ Dokan นะครับแล้วก็เป็น Made in Japan ด้วยนะครับซึ่งที่ทุกคนอยากรู้กันก็คือตัวของราคาใช่ไหมสำหรับในเรื่องของราคาที่ผมเทียบดูนะถ้าเป็นของทั่วไปอ่ะหรือว่าที่มีคุณภาพดีหน่อยในตลาดทั่วไปก็อยู่ประมาณ 200-300 ในเรื่องของราคาที่เพิ่มขึ้นมาเกือบเท่าตัวและสิ่งที่เพิ่มขึ้นมาประมาณเท่าหนึ่งก็คือสิ่งที่คุณจะได้กลับก็คือ Made in Japan นะครับซึ่งแน่นอนว่า Made in Japan แล้วก็จะได้ในเรื่องของคุณภาพของเหล็กแล้วก็คุณภาพความคมนะครับมันจะดีมากส่วนของตัวด้ามผมรู้สึกชอบในตัวด้ามนะมันเป็นด้ามไม้ซึ่งเวลาเป็นด้ามไม้อย่างเงี้ยมันดูรู้สึกว่ามันหรูและก็พรีเมียมนะครับซึ่งถ้าเป็นทั่วไปอ่ะมันจะเป็นด้ามไม้ก็จริงแต่ว่ามันจะมีขนาดที่ใหญ่เนาะเวลาเราจับมันก็รู้สึกว่า มันหนักแล้วก็มันใหญ่เกินไปนะครับแต่พอมาเป็น ของญี่ปุ่นอ่ะมันดูเล็กๆแบบนี้ด้ามจับเล็กๆจับแล้วรู้สึกว่ามันสบายมือนะครับในเรื่องของน้ำหนักตัวนี้เบามากนะครับสำหรับตัดหญ้า ก็จะมีประมาณนี้นะครับ ซึ่งทุกตัวนะครับก็จะมีลักษณะการใช้งานที่แตกต่างกันไปเลยนะครับ ขึ้นอยู่กับการใช้งานของแต่ละคนนะว่าชอบแบบไหนนะครับ ก็ฝากไว้ด้วยนะ หากใครสนใจที่อยากจะลองใช้นะครับ ตัวกรรไกรตัดหญ้าดีๆคุณภาพดีๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของความคมวัสดุหรือว่า feeling การใช้งานต่างๆ ก็ ลองเลือกกันดูได้นะครับ ซึ่งผมก็จะทิ้งลิงก์ไว้ที่ในคอมเมนต์และก็ใต้วิดีโอนี้เลยนะครับ ก็สามารถเข้าไปเลือกดูได้ที่เว็บ iToolmart เลยนะสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ